สวัสดีครับ ผมนายพิรพัฒน์กันหาชาติ เลขที่ แปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม วันนี้จะมาท่องค่าอุปสรรคและปริมาณฐานกันครับ ค่าอุปสรรค เอ็กซ์สิบกำลังสิบแปด เพตะสิบกำลังสิบห้า เทระสิบกำลังสิบสอง กิกะสิบกำลังเก้า เมกะสิบกำลังหก กิโลสิบกำลังสาม เฮกโตสิบกำลังสอง เดคาสิบกำลังหนึ่ง เดซิสิบกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบกำลังลบสอง มิลลิสิบกำลังลบสาม ไมโครสิบกำลังลบหก นาโนสิบกำลังลบเก้า พิโคสิบกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐาน ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร เวลามีหน่วยเป็นวินาที มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณของสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มข้นของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ ปริมาณที่วัดจากมุมภายในวงกลม เรเดียน ปริมาณที่วัดจากมุมภายในทรงกลม สเตอเรเดียน ขอบคุณครับ